วันนี้เราจะหาค่ากับข้าว 300 บาทนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับ วันนี้เราไปวิ่งงาน LINE MAN กันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะหาค่ากับข้าว 300 บาทนะครับ ก็ เพิ่งมาเตะฟุตบอลรายการ1ต่อ1นะครับไอดอเกมนะครับของพี่ปืน RPG จัดนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พญาสุเรน35 นะครับ ก็มาเปิดรับงานกันเลยดีกว่านะครับ ก็วิ่งตั้งแต่5โมงเย็นนะครับ ถึงประมาณ 3-4 ทุ่มน่าจะได้ 300 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่งานนะครับ หรือว่าจะได้นานกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พญาสุเรน35 นะครับ เหมือนเดิมก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะช่วยค่าน้ำมันในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องของหนึ่งได้แล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับเพียง 50 บาทนั่นเองนะครับผมสมาชิกนะครับจะมีกล่อง Delivery เนี่ยน่ารักน่ารักในช่องของหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากจะช่วยค่าน้ำมันกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ กดพร้อมรับงานดีกว่า เราไม่ได้วิ่งนานละปึ๊บไม่เอาผู้โดยสาร เฮ้ยวันนี้เราจะไปไหน มีเครดิตอยู่ 268 บาท 5 โมงเย็น พร้อมกับจอไลเซนนะฮะ ได้งานแล้วนะครับ ยังไม่ถึงนาที ได้งานใหม่แล้ว เริ่มเดินทางได้เลย ปึ๊บ มาดูซิ33 บาทนะครับ ไปรับ 2.8 กิโลเมตร งานแรกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีงานพ่วงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ 300 บาทจะ ได้ตอนไหนนะครับ ขับรถกันดีกว่า Lineman ออเดอร์5735 ครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์แรกมาแล้วนะครับ 33 บาท ไปส่งลูกค้ากัน ลูกค้าน่าจะสั่งแบบ ด่วนพิเศษหรือว่าแบบ เร็วมานะครับ เพราะว่าไม่มี ก็คือลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มนั่นเอง ด้วยความที่ไม่ได้วิ่งงานนาน ยืนยันตัวตน <laughs> ปัดโทษแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็ได้งานถัดไปแล้วนะครับ ดูสิ จบงานแรก 20 นาที งานถัดไปเป็นยำข้าวปลาทอดกิโล8ไปรับ3กิโลไปส่ง2กิโลค่าส่ง32 บาท ไปรับบันเทิงมากเลยไปกัน ระหว่างที่เราขับรถนะครับเราก็ได้งาน พ่วงมานะครับงานซ้อนมาอีกหนึ่งงาน ชื่อร้านตำสมโอเคครับ นี่ครับพี่ ยื่นมาละ ปึ๊บ โอ๊ย ขอบคุณครับนี่ ร้านแรก เดี๋ยวไปรับร้านที่2ต่อนะครับร้านที่2ชื่อตำส้มนั่นแหละ
จับขึ้นพ่อ
แล้วก็
ล้มนะ ล้มมา หัวกูเลยนะเนี่ย
ยืนยันถึงร้านอาหาร รับอาหารแล้ว
แม่ดึงเยอะดิ มันร้อนเป็นนะเว้ย
แล้วก็จะไปร้านตำส้มต่อห่างจากตรงนี้อีก 2.7 กิโลเมตร เดินทางกัน 4543ครับ เสีย ยืนยันการรับอาหารปึ๊บ ระหว่างเราส่งลูกค้าเสร็จนะครับนี่ได้งานมาเลย ส่งมา2คำสั่งซื้อพร้อมกันเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามค่ารอบเท่าไหร่59 บาทนะครับไปรับจากจุดปัจจุบัน2กิโล โอเคเดินทางไปรับอาหารลูกค้ากันก็เซตนี้อีก59 บาทนะครับ2งาน7471ครับ Lineman อันนี้รวมน้ำด้วยป่ะครับ ยืนยันการรับอาหาร แล้วก็ไปอีกร้านหนึ่ง ไก่ย่าง ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ เดี๋ยวไปส่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ อยู่จากห่างจากสินแพทย์ 2.3 กิโลเมตร เมื่อกี้เดินขึ้นไป โอเค ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน ระหว่างที่เรากำลังจะไปส่งงานนะครับ งานถัดไปก็เด้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูงานถัดไปก่อน KFC Big C คูบอล 32 บาทไปส่ง 1.3 กิโลเมตร แล้วก็โอเค เดี๋ยวไปส่งออเดอร์นี้ก่อน ไปกัน ตอนนี้นะครับ เราก็ได้งานถัดไปนะครับ เป็น เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ 2 งาน 49 บาทนะครับ ตอนแรกมีแค่งานเดียว งานเดียวเมื่อกี้เท่าไหร่ 32 บาท ได้มาอีก 17 บาทนะฮะ ส่ง 2 งานใกล้ๆกัน นะ สเต็กลุงหนวดกับ KFC คูบอล โอเค รับหาลูกค้ากันครับ เดี๋ยวนี้ LINE MAN จะส่วนใหญ่จะจ่ายงานเป็นชุดๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ ไปสเต็กลุงหนวดกันนะครับ 5403 ครับ ครับ ระหว่างรอเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นออเดอร์ที่ 3 เด้งเข้ามานะครับ น่าจะเป็นร้าน เดิมนะครับ เดี๋ยวดูก่อน KFC นะครับ เขาสั่งอะไรนะลูกค้าคนเมื่อกี้อ๋อเป็น KFC 2 ออเดอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะนี่น่าจะเห็นละ โอเค เดี๋ยวรอสเต็กลุงหนวดก่อนนะครับ 55152693ครับ
เท่าไหร่5515
กับ2693
2693
ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์อีกเซตหนึ่งมาแล้วนะครับก็เซตนี้68 บาทนะครับก็ น่าจะได้300เร็วอยู่นะครับถ้าเกิดจ่ายเป็นเซตอย่างเงี้ยเซตละแบบ70 บาท80 บาทนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแต่เซตหนึ่งก็ส่งประมาณ3ที่นะครับเดี๋ยวนี้งาน LINE MAN จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือแทบจะเป็นงานพ่วงตลอดเวลาก็ ทำใจได้แล้วแหละ <laughs> นะครับผมในปี 2568 นี้นะครับต้องทำใจแล้ว <laughs> โอเค ก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน อีก3ที่ ระหว่างที่เรากำลังส่งออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเหลืออีกออเดอร์หนึ่งเนี่ยก็มีงานถัดไปมาอีกแล้วอีกเซตหนึ่ง นะครับก็48 บาทนะครับส่ง 6.53 กิโลเมตรเป็นไงล่ะ ราคาดี very good โอเคก็ไปรับงานกันดีกว่านะครับส่วนใครที่อยากจะ support ค่าน้ำมันนะครับก็ กด donate กันมาได้นะครับหรือว่า กดสมัครสมาชิกให้กันได้นะครับวิ่งงานอย่างเดียวไม่พอแล้วตอนนี้โอเคใครแบบอยากให้ทำคลิปแบบนี้หรือว่าแบบสนับสนุนการทำคลิปแบบนี้นะครับก็ กดให้หน่อยนะครับเป็น member เป็นอะไรก็ได้นะครับก็ support กันนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับหนึ่งว่าเราใกล้ได้300แล้วนะครับเพราะว่าไอ้เซตเมื่อกี้มานะครับก็มีงานบวกมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น87 บาทนั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มหน่อยแล้วกันโอเค87 บาทนะ2งานไม่เป็นไรนะแต่เมื่อกี้ ไปส่ง6โลมัน เท่าไหร่อ่ะ50ป่ะจำไม่ได้แล้วแบบ6โลหรือ8โลเนี่ยแล้วได้แค่60 บาทแต่หนูว่ามันน้อยไปอันนี้ได้87 บาทถือว่าโอเคก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากัน แต่เมื่อกี้นะครับระหว่างที่เราขับรถนะครับก็งานก็ถูกจ่ายไม่เป็นงานหนึ่งแล้วนะครับก็เป็น151 บาทแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดเราจบออเดอร์นี้หนึ่งว่าเราน่าจะได้ถึง300 บาทแล้วนะครับก็น่าจะได้ challenge ของเราในวันนี้แล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวไปรับงานเดอะบ็อกก่อนเลยนะครับอีกร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันนะครับผมก็เดินทางไปรับอาหารและไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันนะครับเซตสุดท้ายน่าจะเกิน300 บาทแล้วนะครับใน วันนี้
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. 'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all on hoes.
และตอนนี้นะครับเราก็ส่งออเดอร์เซตที่เรารอลุ้นนะครับ จะถึงยอด300 บาทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับทุกคน จะถึงไหมนะ300 บาทปิดปึ๊บ360 บาท วันนี้เราวิ่งไปได้ 360 บาทในระยะเวลา 3 ชั่วโมงพอดีเลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นสถิติที่ดีอยู่นะครับ ความจริงเนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนเขาไม่ได้มานั่งถ่ายคลิปแบบหนึ่งไม่ได้มา อัดคลิปหรือว่าแบบอะไรเนี่ยเพราะว่าเนี้ยหนึ่งแอบไปกินข้าวมาแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ได้ 360 บาทนะครับ ก็งานเดี๋ยวนี้นะครับ งาน Lineman เนี่ยจะจ่ายงานค่อนข้างที่จะเป็นชุดนะครับ ก็คือแบบ ชุดหนึ่งมาเลย3ออเดอร์4ออเดอร์3ออเดอร์2ออเดอร์3ออเดอร์อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็ได้ประมาณ 70-80 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็ไปส่งก็ อาจจะไปรับไกลหน่อยงานแรกนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยก็จะใกล้ๆๆๆๆนะครับ แล้วก็ส่งก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ก็ยังถือว่าโอเค ยังถือว่า ทำงานมากขึ้น แต่ว่ารายได้ก็ หนึ่งว่ายังอยู่ได้นะครับ ก็ยังอยู่ได้ในตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้แย่นะครับสำหรับ Lineman ณตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็โอเค คลิปนี้นะครับ ภารกิจสำเร็จนะครับผม 360 บาทนะครับ ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเจอกันไรเดอร์กะดึกแน่นอนนะครับผมก็วันนี้1ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของ1ด้วยนะครับ ก็ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ค่าข้าวนิดๆหน่อยๆนะครับ วิ่งเสริมไปนะครับ ออกมาเตะบอลอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละใครชื่นชอบคลิปแบบนี้เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้1ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้มันมีระบบ member แล้วนะครับ ก็ใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิก member เนี่ยสมัครไว้ให้1ได้เลยนะครับ ถือว่าช่วยค่าน้ำมันแล้วกันนะครับ จะได้ออกมาทำคลิปแบบนี้ให้ได้นะครับ ให้ได้แบบตลอดนะครับ เพราะว่านั่นแหละมันทำคลิปออกมาแบบนี้มันใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากจะช่วยค่าน้ำมันในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องของ1ได้แล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับเพียง 50 บาทนั่นเองนะครับผมสมาชิกนะครับจะมีกล่อง Delivery เนี่ยน่ารักน่ารักในช่องของ1นั่นเองนะครับผมก็ใครอยากจะช่วยค่าน้ำมันกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ